จากที่เมื่อวานรายงานครับเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเนี่ย13 ศพด้วยกันไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีก1ศพเป็น
ค่ะ อืม
14 วันนี้ครับท่านผู้ชมครับมีคนบาดเจ็บสาหัสนะครับและเสียชีวิตเพิ่มเติมอีก1รายรวมทั้งหมดจากเหตุการณ์ผับมรณะไฟไหม้นะครับ15 ศพไปแล้ววันนี้นะครับครอบครัวผู้เสียชีวิตนั้นก็ต่างเดินทางไปที่ผับนี้ครับทำพิธีเชิญดวงวิญญาณชมภาพเหตุการณ์ครับ ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมนะครับไฟไหม้ที่ผับที่สัตหีบครับ Mountain B เขาก็นิมนต์พระสงฆ์มารูปหนึ่งนะครับทุกคนก็นำดอกไม้นะครับเทียนธูปนะเอามาบอกกล่าวดวงวิญญาณนะครับว่าให้กลับบ้านให้ไปที่วัดอย่างนี้ครับทุกคนนั้นก็ยังเศร้าโศกเสียใจครับ ต่างไว้ทุกข์มาด้วยชุดสีดำตามภาพที่เห็นนะ โดยล่าสุดวันนี้นะครับคุณธนกฤษมีน้อยอายุ36 ปีหนึ่งในผู้บาดเจ็บจากเมื่อวานนี้ เสียชีวิตแล้วครับที่โรงพยาบาลครับเพราะฉะนั้นจากเหตุการณ์ผับมรณะไฟไหม้นะ Mountain B ตอนนี้เสียชีวิตแล้ว15 ศพ ยังมีคนบาดเจ็บอยู่นะที่โรงพยาบาลทั้งหมด37 รายด้วยกัน วันนี้น้องสาวของ ผู้เสียชีวิตนะครับเขาบอกเรานะครับบอกว่าคืนวันเกิดเหตุนะพี่ชายเนี่ยจัดงานวันเกิดที่ผับนี่แหละ Mountain B แล้วก็ไปกับเพื่อนเนี่ย10 กว่าคนแล้วก็จองโต๊ะกันนะครับที่หน้าเวทีซึ่งแม้ว่าพี่ชายนะครับน่าจะออกมาด้านนอกได้ก็จริงนะครับแต่ว่าในคืนวันนั้นเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเพราะว่าโดนไฟคลอกครับ
อืม
จนในที่สุดครับ พี่ชายเสียชีวิตในวันนี้ส่วนพี่สะใภ้บาดเจ็บสาหัส ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฮะก็คือคุณธนพัฒน์พ่วงแพรอายุ 24 ปีหรือว่าคุณพีท
จริงๆโพสต์นั้นไม่ใช่โพสต์หนู
เนี่ยนี่ฮะท่านผู้ชมขึ้นมาแล้วครับจริงๆเนี่ยเป็นนักร้องของวงเต๋าแหววนะครับแล้วจริงๆคืนวันนั้นต้องมาร้องเพลงด้วยแต่ว่าติดภารกิจนะครับวันนี้เนี่ยก็เลยเอาดอกไม้เอามาไว้อาลัยให้กับคุณฉัตรชัยชื่นค้านักร้องนำแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณรังสิมันวณิช โรจนาการหรือว่าคุณวินมือคีย์บอร์ด มาร้องเพลงแล้วก็มาเล่นดนตรีแทนครับวันนี้นะฮะคุณพีทก็เลยบอกว่าผมเองรู้สึกเสียใจจริงๆอยากจะขอโทษด้วยนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆนักดนตรีอีก3คนที่กำลังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล คุณพีทบอกกับเราครับในฐานะนักดนตรีที่เล่นประจำเนี่ยนะคุณพีทอธิบายมานะครับบอกว่าประตูทางเข้าด้านหลังนะประตูแรกอันนี้พูดถึงด้านหลังนะท่านผู้ชมประตูด้านหลังนะประตูแรกจะเป็นประตูบานสีขาวและเดินเข้าไปด้านในเนี่ยมันจะเป็นประตูกระจกซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะล็อกครับล็อกตลอดไม่มีการเปิดประตูเอาไว้ให้นักดนตรีเดินออกไปพักผ่อนหรือไปสูบบุหรี่หรือไปพักอะไรเลย คุณพีทบอกกับเรานะครับบอกว่าเคยถามทาง Mountain B ไปอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะประตูเนี่ยทำไมถึงล็อกล่ะพนักงานให้คำตอบนะครับบอกว่ากลัวลูกค้าจะแอบหนีแบบชักโด่งชักดาบไม่ยอมจ่ายตังค์แบบเนี้ยมันจึงมีความจำเป็นต้องล็อกเอาไว้ในที่สุดเห็นไหมครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแล้วไม่มีใครสามารถที่ออกไปทางประตูหลังได้และเป็นโศกนาฏกรรม15 ศพด้วยกันฟังคุณพีทครับ
อิ่มคือเราไม่ได้ตั้งอย่างที่คนบอกว่าเอาเพื่อนมาตายแทนหรออะไรเงี้ยคือเราไม่ได้คิดว่าใครจะมาตายอยู่แล้วเราก็มาทำงานปกติเราให้งานพี่เขาก็คือให้เพื่อนไปหาคนแทนแล้วก็คิดแค่ว่าให้รายได้พี่เขาเนาะเราไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยใช่ก็ไม่ได้อยากเอาใครมาตายแล้วก็ไม่ได้อยากให้พี่ในวงบาดเจ็บด้วยครับ
คุณพีทบอกต่อนะครับบอกว่าจริงๆแล้วนะก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์สลดใจแบบนี้เกิดขึ้นนะครับแต่ก็เคยคิดนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าพวกวัยรุ่นมาเที่ยวผับเที่ยวบาร์กันแบบนี้แล้วเกิดตีกันในผับเมาเทนบีแบบนี้นักดนตรีจะทำยังไงเนี่ยอยู่ด้านในสุดแบบนี้ที่ผ่านมานะครับไม่เคยรู้ครับว่าทางร้านนั้นเช็คความปลอดภัยของข้าวของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่าแต่ก่อนหน้านี้คุณพีทบอกกับเรานะครับว่าไม่กี่เดือนเนี่ยเคยได้กลิ่นมันเหมือนกลิ่นไม่ไหม้เนี่ยอยู่บนเวทีแต่ตอนนั้นก็แยกไม่ออกอยู่เหมือนกันครับว่าเป็นกลิ่นบุหรี่หรือกลิ่นอะไรกันแน่ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็ไม่ได้สอบถามกับพนักงานด้วย
ค่ะเราไปดูที่สถาบันนิติเวชวิทยาของโรงพยาบาลตำรวจบ้างนะคะ วันนี้ก็มีหลายครอบครัวที่เป็นเหยื่อเหตุเพลิงไหม้ภายในผับ Mountain Beach ทยอยกันไปนะคะ เพื่อที่จะติดต่อขอรับศพของผู้เสียชีวิตกลับไปบำเพ็ญกุศลค่ะ ซึ่งหลังจากวันนี้ไปเนี่ยก็จะได้ส่งทั้ง 13 ศพไปชันสูตรพลิกศพแล้วก็ผ่าพิสูจน์ยืนยันเอกลักษณ์บุคคลกันต่อไปนะคะ อย่างมีท่านหนึ่งค่ะ ชื่อว่านางอารีเป็นแม่ของนายณัฐกรอายุ 49 ปี ซึ่งเป็นพนักงานของผับนะคะ คือณัฐกรมีตำแหน่ง sound engineer ค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตได้ด้วยนะคะ คุณแม่บอกว่า คุณแม่ช็อกมากตั้งแต่ทราบข่าว คือก่อนหน้านี้ฝันว่าไปที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วไปเจอกับลูกชาย แม่อยากจะพาลูกชายกลับบ้านนี่คือในฝันนะคะ แต่คือหาทางกลับไม่ได้ ขณะที่ลูกสาวของณัฐกรก็บอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดพ่อด้วยอ่ะ ไม่คิดเลยอ่ะว่าจะเป็นวันที่จะต้องมารับศพของพ่อไปแทนนะคะ เพื่อไปจัดงานศพให้พ่อแทนที่จะเป็นการจัดงานวันเกิดนะคะเรื่องมันเศร้าจริงๆนะคะ ลองฟังดูค่ะ
ที่เกิดเหตุนะแม่ฝัน ว่าแม่ไปไหนไม่รู้กลับบ้านไม่ถูก เลยไปเจอเขา ก็เลยจับมือเขาไป นายเรียกนายนายเดี๋ยวแม่พากลับบ้าน ก็หาทางกลับก็หาไม่เจอก็ไปเจอวัดเจออะไรไปเรื่อยไป ก็เลยรู้สึกตัวก็6:30เมื่อวานมาตื่น
ท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งครอบครัวที่สูญเสียนะครับคุณเบญจมาพรนะอายุ51ปีคุณแม่ของคุณวิริยะแต่งสง่าคุณวิริยะเนี่ยเป็นผู้โชคร้ายครับเป็นผู้เสียชีวิต
ค่ะ อืม
ที่สำคัญครับ ทำงานอยู่ในผับด้วยนะมีหน้าที่เป็นกัปตันของ
อืม
Mountain Bee ผับมรณะวันนี้คุณแม่นะครับต้องเดินทางมารับศพลูกแล้วก็บอกว่าปกติแล้วเนี่ยตำแหน่งกัปตันเนี่ยอยู่ที่หน้าผับถ้าเกิดว่าลูกนะ เห็นแก่ตัวเอาง่ายๆถ้าเห็นแก่ตัวแล้ววิ่งหนีออกมาเลยโดยไม่ได้สนใจอะไรในผับเลยเนี่ยป่านนี้ลูกรอดตายแล้วล่ะ
ค่ะ น่าจะแบบเป็นคนที่เสียสละค่ะเข้าไปช่วยคนน่ะ
ใช่
อืม
แม่บอกว่าลูกนะฮะตอนนั้นเนี่ยนะเห็นไฟไหม้แล้วล่ะลูกกลับวิ่งสวนเข้าไปด้านในไม่ได้วิ่งออกมาตรงประตูทางออกคือเจตนาลูกชายเนี่ยจะไปช่วยลูกค้าไงแล้วกลายเป็นว่านะลูกเนี่ยหนีไม่พ้นถูกไฟคลอกเสียชีวิตแบบนี้ส่วนการช่วยเหลือนะคุณแม่เบญจมาพรบอกกับเราครับว่าตอนนี้ยังไม่ได้คุยรายละเอียดกับใครเลยครับเอาลองฟังกันดูครับ
วันที่เกิดเหตุอ่ะ พี่ตั้มออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว แล้วพอเกิดเหตุไฟไหม้อ่ะด้วยความที่ตัวเองเป็นกัปตันนะก็กลับไปเรียกลูกค้าไปช่วยลูกค้าให้เอาออกมา
ด้วยสาเหตุที่กลับย้อนกลับเข้าไปช่วยเหลือลูกค้า
เพราะเขาเห็นไฟไหม้อะค่ะเขาเลยกลับไปช่วยให้ลูกค้าออกมาให้หมด แล้วตัวเองก็เสียชีวิตในนั้น
หลายหน่วยงานช่วยกันนะครับผมอยากจะขอบคุณหลายๆหน่วยงานเลยอย่างเช่นสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะครับทางโรงพยาบาลตำรวจเองเนี่ยยกเว้นค่าจัดการศพค่าบำรุงศพและจัดเตรียมโลงให้กับครอบครัวที่ไม่ได้เตรียมโลงศพมาขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบคุณมูลนิธิปอเต็กตึงด้วยครับพี่ๆปอเต็กตึงนั้นมอบเงินช่วยเหลือเพื่อเป็นค่าทำศพครอบครัวเหยื่อไฟไหม้เนี่ยรายละ 20,000 บาทมันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายท่านผู้ชมครับแต่มันเป็นน้ำใจที่องค์การต่างๆนะครับได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนเจ้าหน้าที่อบต.ภูตาหลวงนะครับจัดตั้งศูนย์อำนวยการให้ความช่วยเหลือครับเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบช่วงเช้าที่ผ่านมาในวันนี้นะครับครอบครัวของเหยื่อผู้เสียชีวิตนั้นมาเป็นจำนวนมากติดต่อกันตั้งแต่เช้าเลยครับ
อืมค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8